โอ้มาครั้งที่แล้วโดน ทางลาดยางมะตอยใหม่ มารอบนี้ ไถถนนใหม่ อู้ เกียดล้างเลย โอ้ขี้ต้มขี้ต้มสภาพนะครับ ดูไม่ได้เลยนะไฟท้ายหายไปเลยนะครับ มองไม่เห็นเลย
Así que dale pum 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 pum, le fuego a mi sazón, son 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 son. Yo empiezo con mi bom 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 bom. Pero tu golpe me da muy duro. Tú me llamas, vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับ วันนี้เราก็ไปออกทริปมานะครับที่ท่าตะเกียบนะครับ ไปที่เส้นร้านกาแฟ Home and Hill นะครับ ก็ทริปนี้ประมาณ สามร้อย โลนะครับ ก็หลังจากจบทริปนะครับ มาดูสภาพรถนะครับ ว่าจะเละขนาดไหนนะครับ ขี่ผ่านทางดินด้วยนะครับ คือเขากำลังทำถนนนะครับ โอ้ เละ ขี่มาดีๆเจอทางดินเฉยเลย โอ้ แต่ก่อนมาถนนดีนะครับที่นี่แป๊บเดียวไม่คิดว่าจะพังเร็วขนาดนี้นะครับสิบล้อวิ่งเยอะมากนะครับ ถนนเส้นนี้ โอ้ดูเหมือนมันไม่ใช่ว่าเอาถนนออกแล้ว ทำไมมันไกลจังวะ โอ้โห อย่าบอกนะว่าเลาะถนนยาวเลยอ่ะ โอ้โหมาครั้งที่แล้วโดน ทางลาดยางมะตอยใหม่ มารอบนี้ ไถถนนใหม่ อู้ เกียดล้างเลย โอ้โหโคลนเต็ม อย่างเซ็งอ่ะ โอ้ดีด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  โอ้โห โคลนเต็มหลังอะครับ <laughs> ดูดูสภาพ แซด เอ็กซ์ สิบ โอ้ขี้ต้มขี้ต้ม มาดูสภาพนะครับ สภาพนะครับ ดูไม่ได้เลยนะไฟท้ายหายไปเลยนะครับ มองไม่เห็นเลย <laughs> เหลือแต่ยางนะครับ ที่สะอาดเอี่ยมเพราะว่าขี่ โอ้โหดูข้างใน สภาพอุ้ยเมื่อเช้าฉีดโซ่ไปนะครับ น้ำมันกระเด็นดำไฟท้ายนี่ไม่ต้องสืบนะครับ เปิดกับปิดเท่ากันนะฮะ ดูใต้บังโคลนหลัง โอ้โห ข้างหน้านะครับ เละนะครับ เละจากหม้อน้ำจากดำเป็นขาว โอ้โห คอท่อไม่ต้องพูดถึง โอ้โห หุ้มมิด ล้อโอ้โหบังโคลนฝั่งนี้ <laughs> กลับมาต้องล้างทันทีนะครับ ถ้าปล่อยมันแห้งจะล้างยากกว่าเดิมนะครับ มาดู Z สี่ร้อย นะครับ โอ้โห
ไปล้างเงิน
ไอ้ Z สี่ร้อย นี่ดีดขึ้นมาข้างหลังเต็ม
ล้างมาเมื่อเช้าเอง
อันนี้ไม่มีไม่ค่อยมีนะครับ มันอยู่ที่ลายยางด้วยนะครับ ว่ามันจะดึงน้ำขึ้นมาเยอะขนาดไหนครับ สำหรับถ้าลายน้อยมันก็จะดึงเศษ ขี้โคลนขึ้นมาน้อยนะครับ ถ้าลายเยอะมันก็จะดึงขึ้นมาเยอะนะครับ ตัวนี้ เอส ยี่สิบสอง นะครับ บิดตัว เอส ยี่สิบสอง ลายเยอะกว่านะครับ ก็จะดีดขึ้นมา อันนี้ขนาดมีบังโคลนท้ายสั้นช่วยนะครับ ขนาดมีท้ายสั้นช่วยดีดขนาดนี้เลย
ถึงหมวกกันน็อกหน่อยข้างหลัง
เต็มข้างหลัง ถ้าไม่มีท้ายสั้นช่วยหนักกว่านี้นะครับ ตูดมด โอ้เละ สภาพขี่มาดีๆเนาะ ทางหายเนาะ ไถดินทำถนนเฉยเลย โอ้ ดูข้างหน้า อืม ล้างเลยไหมพัด เดี๋ยวพี่ต่อน้ำให้
เดี๋ยว เพราะเดี๋ยวผมไปล้างร้านประจำผม
เดี๋ยว
หยอดเหรียญ
ล้างเดี๋ยวเหรียญหมดกี่บาท
ประมาณยี่สิบยี่สิบห้า
อืมอ่ะแล้วพวก โฟมพวกอะไรเขาก็มีให้เหรอ
ใช่ ติดโฟมแล้วก็ล้างแต่ก็เป่าลม
แล้วเอาอะไรถู
เป่าลมนี่เขามีฟองน้ำมีผ้าเช็ดให้หมดเลย
โอ้ครบหมดเลย สบายเลยถ้างั้นยี่สิบบาทจบ
ผมหยอดเหรียญ
ส่วนของผมก็จะหยอดที่บ้านนะครับ
พอก็หยอด
หยอดเหรียญให้เมียนะครับ ค่าน้ำ <laughs> แล้วก็ล้างเองอีก <laughs> เหมือนกัน ว้า เละ ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ ไปออกทริปมารถก็จะเละหน่อยทุกทริปแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นทางทำถนนหรือไม่ทำ มันย่อมเละเป็นธรรมดานะครับ มันต้องมีขี้โคลน มีเศษดิน เศษหิน เศษอะไรสักอย่าง อย่างน้อยน้ำยาฉีโซ่ดีดขึ้นมาแน่นอน <laughs> ดำปี้นะครับ บังโคลนใต้บังโคลนนะครับ ดำๆเป็นเม็ดนะครับ ก็วันนี้สนุกนะครับ ถนนท่าตะเกียบนะครับ ก็ใครที่ ยังไม่ได้ดูคลิปก็ไปดูนะครับ ใน ช่อง Bigbike Story นะครับ ในการวิ่งกับตัวพันนะครับ แล้วก็ เซต เอ็กซ์ หก อันนี้ไปสี่คันนะครับ